สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะนี่นะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะอันนี้ก็จะเป็น iLine นะคะ @qxj8181g นะคะนี่เป็น Facebook ด้วยนะคะ Beau_ shop นะคะเป็นภาษาไทยเนาะแล้วก็นี้จะเป็น IG ค่ะชื่อ Beau_shopkpop นะคะตามนี้เลยมี3ช่องทางให้ติดต่อนะคะเลือกมาได้1ช่องทางเนาะประมาณนี้เลยนะคะทักมาช่องทางเดียวนะคะแล้วก็นี้จะเป็นค่าส่งค่ะลบ30 in 60นะคะรับโอนกสิกรแล้วก็ wallet รับตู้บุญเติมด้วยนะคะตามนี้เลยนะ นี่นะคะส่วนอันนี้นะคะจะเป็น IG นะคะฝาก follow กันด้วยเนาะก็จะลงรูปสินค้าใหม่ค่ะพร้อมราคานะคะเป็นรูปตัวอย่างคร่าวๆนะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะถ้าสมมติว่าดูในคลิปไม่ชัดเจนนะคะสามารถดูใน IG ได้นะ มีบอกราคาไว้หมดแล้วเนาะสามารถแคปไปสอบถามได้ค่ะส่วนในคลิปที่แล้วนะคะเราได้แจกเป็นตัวเซตกล่องหูฟังนะคะจะเป็นเซตนี้เลยนะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้นะคะใครจะได้นะ นี่นะคะ คนที่ได้นะคะชื่อ channel ตามนี้เลยนะ ก็นะคะตามนี้เลยนะก็นะคะถ้าจะมารับของนะคะแคปชื่อบัญชีช่องมาด้วยนะแล้วก็แคปคอมเมนต์นี้มานะคะ ประมาณนี้เลยนะคนที่ได้นะคะ ส่วนในคลิปนี้นะคะเราจะแจกเป็นทั้งหมด4อย่างนะคะใน1รางวัลนะ จะมีทั้งของทั้งหมด4แบบนะคะนี่นะตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะมี3ลายตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะใน1รางวัลเนาะแล้วก็จะมีเป็นหูฟังนะคะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ กติกานะคะตามเดิมเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกด follow ใน IG นะคะ คอมเมนต์คนละ1คอมเมนต์นะคะอะไรก็ได้นะคะที่ใต้คลิปนี้นะเฉพาะคลิปนี้เลยนะคะนี่นะได้ทั้งหมด4อย่างเลยนะ ใน1รางวัลนะคะอย่าลืมชวนเพื่อนมาร่วมคอมเมนต์กันด้วยนะคะส่วนแบบต่อมานะคะจะเป็นแมสนะคะนี่นะกล่องมันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะส่วนตัวแมสนะคะจะเป็นแบบนี้นะกล่องหนึ่งนะคะมีทั้งหมด50แผ่นนะคะนี่นะตามนี้เลยค่ะ เปิดเทอมแล้วอันนี้สามารถใช้ได้ทั้งเทอมเลยนะคะนี่นะ มีทั้งหมด50แผ่นค่ะราคากล่องละ200บาทนะคะจะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะจะเป็นแพ็กเกจนะคะตัวนี้นะคะ2ใบ3บาทนะนี่นะมันจะเป็นแพ็กเกจปกติแบบนี้เลยค่ะอันนี้ด้านหลังเนาะ แล้วก็นี้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบนี้เลยส่วนแบบนี้ค่ะใบละ3บาทนะจะเป็นแบบซิปล็อกนะคะตัวนี้ ข้างหลังก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะเก็บสกุชชี่ได้เหมือนกันเลยนะคะตัวนี้ก็ราคา ใบละ3บาทค่ะส่วนนี้2ใบ3บาทนะอันนี้นะคะจะเป็นสกุชชี่นะคะราคามินิชิ้นละ5บาทนะ ก็จะมีลายเข้าตามนี้เลยค่ะลายแรกนะตัวนี้ก็จะเป็นเต้าหู้นะคะมีเข้ามาเยอะมากเลยนะแล้วก็เนื้อดีทุกชิ้นเลยนะคะนี่นะ เนื้อจะดีมากเลยนะคะจะเป็นหน้าเต้าหู้แบบนี้เลยมันก็มีหลายหน้านะ นี่นะคะประมาณแบบนี้เลยนะเนื้อดีมากนะคะ แนะนำเลยนะตัวนี้แล้วก็จะมีเป็นฮาเก๋าค่ะ ตัวนี้ก็เนื้อดีเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ5บาทเท่ากันเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยนะคะ เป็นกล้วยมินินะ ชิ้นละ5บาทนะคะ ประมาณมือเลย มีเป็นช็อกบอลด้วยนะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ บางชิ้นอาจมีตำหนิมาจากโรงงานนะ แล้วก็จะมีเป็นตัวกระต่ายนะคะ ราคาชิ้นละ5บาทค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลย พวกนี้นะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ5บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นสกูชี่นะคะนี่นะ ตัวนี้จะมีแพ็กเกจด้วยนะ เป็นสกูชี่ผลไม้ครึ่งลูกเนาะ อันนี้คืองานดีนะคะ เหมือนจริงเลยนะตัวนี้ เนื้อดีนะคะ เนื้อนิ่มสโลนะ แล้วก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ มีหลายลายเลยนะ ตัวนี้ลายแรกค่ะจะเป็นลายนี้เลย มีเป็นลายนี้นะ ลายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ เนื้อดีด้วยนะ ตัวนี้นะคะ ราคา 20 บาทค่ะ เป็นผลไม้ครึ่งลูกนะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว LL เนาะ ตัวนี้เป็นแบบขนาดไซส์ใหญ่เลยนะ ตัวนี้ คือตัวนี้มันเป็นแบบมีเดียมนะคะ แต่ออกใหญ่เลยนะ นี่นะคะ ประมาณมือเลย นี่นะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ จะมีมา 6 ลายตามนี้ค่ะ ลายแรกนะคะ จะเป็นลายนี้นะ มีเป็นลายนี้ค่ะ เป็นตัว LL นะ นี่นะคะ แล้วก็ เนื้อดีทุกชิ้นค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ มีมาทั้งหมด 6 ลายนะคะ ราคาชิ้นละ 15 บาทนะ คุ้มมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว LL ค่ะ ไซส์เท่ามือเลยค่ะ แบบต่อมานะคะ นี้จะเป็นตัวตุ๊กตานะคะ นี่น่าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือจะเป็นตัวอย่างนะ มันก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อดีมากนะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะ ชิ้นเท่ามือเลยนะคะ ถ้าเทียบกับตัว LL เนาะ ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ จะเป็นตัวการ์ตูนผู้หญิงแบบนี้นะคะ จะมีมาทั้งหมด 3 ลายค่ะ นี่นะ ก็จะมีเป็นลายนี้ด้วยนะคะ มีเป็นลายนี้นะ เด็กผมทองนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นเด็กแบบนี้เนาะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 15 บาทนะคะ ขนาดใหญ่มากเลยนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวการ์ตูนเหมือนกันนะ นี่นะคะ ตัวมันจะเป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ราคานี้ชิ้นละ 12 บาทนะ เนื้อดีด้วยนะคะ เป็นเนื้อสกุชชี่แบบนี้นะ นี่นะคะ เนื้อมันจะนิ่มๆนะคะ มีความสโลว์ด้วยนะ นิดนึงเนาะ ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นลายนี้นะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 12 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นเค้กนะคะ ราคาชิ้นละ 12 บาทนะ ตัวนี้คือมันจะมีแพ็กเกจด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ แพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ 12 บาทนะ ก็จะมีเป็นสีตามนี้เลยค่ะ มีเป็นสีแดงเนาะ ชมพูนะคะ นี่นะ มีเป็นเขียวนะคะ แล้วก็จะมีเป็นฟ้านะคะ เนื้อดีนะตัวนี้ ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวโดเรมอนนะคะนี่นะ เนื้อดีแบบนี้เลยนะ เป็นเนื้อสกุชี่นะคะ จะมีเหลือ2สีตามนี้เลย เป็นสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ งานดีมากเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวโดเรมอนค่ะ นี่นะ มีเข้ามาไม่เยอะแล้วนะคะ แล้วก็นี่ค่ะจะเป็นตัวนั้นมิกกี้เมาส์นะคะ อันนี้เหลือแค่สีเหลืองแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหน้าอีโมจินะคะ ออกสีมุกแบบนี้เลย ตัวนี้ก็เหลือไม่เยอะเหมือนกันค่ะ ราคาชิ้นละ 12 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะจะเป็นยูนิคอร์นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีลายตามนี้เลยค่ะ มีมาทั้งหมด4ลาย4สีนะคะ เนื้อนิ่ม slow เท่ากันเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ เนื้อดีมากเลยนะตัวนี้ ราคาชิ้นละ 10 บาทค่ะ ราคาชิ้นละ 12 บาทค่ะ มีสีสีตามนี้เลยนะคะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ 10 บาทนะ ก็จะมีเป็นลูกบอล LOL ค่ะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีลายนี้นะ เนื้อดีนะคะ นิ่มสโลว์ค่ะ ราคาชิ้นละ 12 บาทนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อดีค่ะ เป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ มีสีตามนี้เลยนะคะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นสีตามนี้เลยค่ะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ 10 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมาก็จะเป็นแบบสีเขียวนะคะ เป็นเฟรนช์ฟรายนะ ตัวนี้จะเป็นแบบเนื้อมันเงาค่ะ ไล่โมจิแบบนี้ราคาก็ชิ้นละ 10 บาทเหมือนกันนะคะ ส่วนแบบต่อมานะคะ จะเป็นตัวกระต่ายนะ ตัวนี้มีมา2สีค่ะ จะมีเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีชมพูนะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 10 บาทเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นกล้วยนะ ตัวนี้เป็นแบบขนาดใหญ่มาก แล้วก็เนื้อดีด้วยค่ะ เป็นเนื้อสกุชชี่นะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เหลือมาเยอะแล้วนะตัวนี้ ราคาก็ชิ้นละ 10 บาทนะคะ นี่เนาะ แบบต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบตัวการ์ตูนผู้หญิงแบบนี้นะ นี่นะคะ จะเป็นไอศครีมแบบนี้เลย ตัวนี้ก็คือน่ารักมากเลยนะคะ เนื้อดีมากด้วยนะ เป็นแบบเนื้อมันเงานะคะ เนื้อดีมากเลยนะตัวนี้ ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ ขนาดก็ประมาณในมือเลยนะ นี่นะคะ มีมาทั้งหมด6ลายค่ะ ลายแรกจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ลายนี้นะ เนื้อดีมากเลยนะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ นี่นะ จะเป็นไส้โมจินะ ตัวนี้ก็จะมีมาแบบ3ลายตามนี้เลยค่ะ เป็นแบบไส้โมจินะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นถ้วยไอติมนะคะ มีมาทั้งหมด3สีนะ จะเป็นไส้โมจินะคะ ลายแรกค่ะ จะเป็นลายนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ มีลายนี้ด้วยนะ น่ารักมากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นพิซซ่านะคะ ตัวนี้มี2สีตามนี้เลยค่ะ ชิ้นละ10 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นตัวยูนิคอร์นนะ มี3สีค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นสีฟ้า สีขาวนะคะ เนื้อดีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีชมพูด้วยค่ะ เป็นแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทค่ะ แบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวโดเรมอนนะ ตัวนี้จะเป็นสีมุกด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นตัวข้าวโพดนะคะ เอ้ย ตัวสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวข้าวโพดนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทเท่ากันค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะจะเป็นตัว LL เนาะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นลายตามนี้เลยค่ะ ลายแรกนะคะจะเป็นลายนี้นะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ มีลายนี้นะ ลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้ค่ะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเด็กในห่วงยางเนาะ ตัวนี้ก็จะมีลายเข้าตามนี้เลยค่ะ ลายแรกก็จะเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นลายนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของข้าวเนาะ แล้วก็มีเป็นลายนี้นะ มีเป็นลายนี้ค่ะ แล้วก็ลายนี้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวกสติกเกอร์เนาะสามารถลอกออกได้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อดีด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ10 บาทค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นแมวยูนิคอร์นนะคะนี่นะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทเหมือนกันค่ะ ตัวนี้จะมีมา2สีนะ จะมีเป็นสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะ เป็นแบบนี้เลย ชิ้นละ10 บาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นปังเนยนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ หอมมากเลยนะ ตัวนี้จะนิ่มด้วยนะคะ แล้วก็แบบมีความ slow เล็กน้อยเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อดีมากเลยนะ ชิ้นละ10 บาทค่ะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Avenger นะ นี่นะคะ จะมีลายตามนี้เลยนะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้นะ เป็นแบบเนื้อมันเงาเนาะ แล้วก็จะมีลายตามนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ ราคาชิ้นละ10 บาทนะคะ แล้วก็นี้นะคะจะเป็นตัวมิกกี้เมาส์นะคะ มีมา2สีนะ จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีชมพูนะ ตัวนี้เนื้อออกเป็นมุกๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ ในกล้องอาจจะมองไม่ชัดเนาะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทนะ ส่วนแบบต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไอติมนะคะ นี่นะ เป็นไอติมหมาเฟ้นแบบนี้เลย เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ไล่สีสวยด้วยนะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะ ตัวนี้จะเป็นคัพเค้กนะ เป็นคัพเค้กใส่ลงแบบนี้เลย เป็นเนื้อสกุชี่นะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นไอติม ตัวนี้ไอติมนะคะ จะมีมาทั้งหมด3สีค่ะ สีแรกจะเป็นสีนี้เลยนะ มีเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะ นี่นะคะ เนื้อจะดีมากนะ เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีลายนี้ด้วยนะคะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ10 บาทนะคะ ส่วนแบบต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหัวใจนะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ10 บาทเหมือนกันค่ะ เป็นแบบนี้เลย แบบต่อมาค่ะ จะเป็นแบบราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกนะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายค่ะ นี่นะคะ จะเป็นเฟรนช์ฟราย LOL แบบนี้เลยนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อดีนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นลายนี้นะ น่ารักมากเลยนะคะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ25 บาทค่ะ แบบต่อมาค่ะ จะเป็นเค้กราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ ตัวนี้จะมีมา2สีนะ นี่นะคะ เนื้อดีนะคะ จะเป็นเค้กไซส์กลางแบบนี้เลยนะ เท่ามือเลยค่ะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ25 บาทค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นแซนด์วิชนะคะ นี่นะ เนื้อจะดีนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ25 บาทเหมือนกันนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นฮอทดอกนะคะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ25 บาทนะ พวกนี้จะราคาชิ้นละ25 บาทหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นยูนิคอร์นค่ะ นี่นะคะ มีสีตามนี้เลย นี่นะ ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเพนกวินนะคะ ราคานี้ก็ชิ้นละ25 บาทเหมือนกันค่ะ นี่นะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเค้กกุหลาบนะคะ เป็นเค้กปอนแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ25 บาทนะคะ เนื้อดีนะคะ เนื้อดีมากเลยนะตัวนี้ คุ้มมากเลยนะ งานดีด้วยค่ะ ราคาชิ้นละ25เนาะ แล้วก็จะเป็นวัวนะคะ จะมีเป็นวัวกาแล็กซี่ค่ะ แล้วก็เป็นวัวยูนิคอร์นนะคะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ25 บาท แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นแมวนะ ตัวนี้จะเป็นแมวสีกาแล็กซี่แบบนี้เนาะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ25 บาทเหมือนกัน จะมีเป็นข้าวโพดนะคะ ตัวนี้ ชิ้นใหญ่ไซส์จัมโบ้มากเลยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ25 บาทนะ เนื้อดีมากด้วยค่ะ แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ไซส์จัมโบ้นะคะ ราคาตัวนี้นะ 200 บาทนะคะ เป็นสกุชชี่นะคะ แบบนี้เลยนะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ไล่สีสวยด้วยนะ เป็นลูกใหญ่แบบนี้เลย คือใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่ามือเยอะเลยนะ ตัวนี้จัมโบ้มากเลยค่ะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ 200 บาทนะคะ ตัวนี้มีเข้ามาไม่เยอะนะ นี่ค่ะ จะเป็นแบบประมาณนี้เลย แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ 35 บาทนะ เริ่มกันที่แบบแรกเลยนะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวกล้วยนะคะ นี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อดีมากเลยนะคะ จะมี5ลูกแบบนี้เนาะ เนื้อจะดีนะคะ เนื้อเหมือนของแท้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะ เป็นเนื้อสกุชชี่นะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 35 บาทนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบแพนเค้กยูนิคอร์นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากเลยนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนื้อดีนะคะ ตัวนี้ ราคานี้ก็ชิ้นละ 35 บาทนะคะ นี่นะ มันจะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ ส่วนแบบต่อมานะคะ ก็จะเป็นแบบต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นแบบสตรอเบอรี่เปลี่ยนสีนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ เปลี่ยนสีตามอุณหภูมินะคะ ถ้าอุณหภูมิเย็นอันนี้ก็จะเปลี่ยนออกเป็นแบบเป็นสีพีชเนาะ สีมันจะสวยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ ตัวอย่างคร่าวๆนะคะ สีมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ส่วนถ้าเป็นสีปกตินะคะ มันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตามนี้เลย นี่เนาะ ราคาตัวนี้นะคะ ก็ชิ้นละ 35 บาทค่ะ เนื้อนิ่มสโลนะ แบบต่อมาค่ะ เป็นแกะบาก้านะคะ ตัวนี้ก็จะมี2สีนะ ก็จะมีเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีรุ้งนะ ตัวนี้เหลือไม่เยอะนะคะ ราคาชิ้นละ 35 บาทนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นคิตตี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นคิตตี้สีแดงนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสีม่วงนะคะ เป็นตัวคิตตี้แบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ 35 บาทค่ะ เนื้อดีนะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นเค้กสตรอเบอรี่นะ ตัวนี้คือเนื้อมันจะฟูมากค่ะ เนื้อมันจะดีมากเลยนะ นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ งานดีด้วยเนาะ ราคาตัวนี้นะคะชิ้นละ35นะ ก็จะมีเป็นเค้กนะคะ เป็นสีเหลืองค่ะ เป็นสีชมพูแบบนี้นะ ชมพูอ่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ 35นะ แล้วก็จะมีเป็นไอติมนะคะ มีเป็นไอติมโคน2ชั้นนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นไอติมนะคะ เป็นไอติมแบบนี้เลยนะ น่ารักมากเลยนะคะ น่ากวนๆเนาะตัวนี้ ราคาตัวนี้ก็ชิ้นละ35นะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นไอติมแมวนะคะ จะเป็นไอติมแมว2ชั้นแบบนี้เนาะ น่ารักมากเลยนะคะ ข้างนอกมันนะคะจะเป็นกำมะหยี่นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะ ข้างในมันจะเป็นเนื้อสกุชี่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ส่วนแบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกลูกบอลเนาะ ก็แบบแรกค่ะจะเป็นแบบนี้เลย เป็นลูกบอลนะคะ ตัวนี้คือเนื้อจะดีมากเลยนะ เป็นเนื้อสกุชี่นะคะ เนื้อมันจะนิ่มสโลแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ จะมีเป็นลูกบอลสีเหลืองแบบนี้นะคะ งานดีด้วยนะคะ เนื้อดีมากเลยนะ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวสีขาวนี้ก็จะเนื้อดีเหมือนกันค่ะ เป็นเนื้อสกุชี่เลยตัวนี้ แล้วก็นี้ค่ะ นี่นะ เนื้อมันจะดีแบบนี้เลยนะ ราคาชิ้นละ35บาทนะคะ มีเข้ามาไม่เยอะนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะเป็นตัวเชียร์นะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ เข้ามาไม่เยอะเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ราคานี้ก็ชิ้นละ35บาทค่ะ ขนาดใหญ่อยู่นะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นเค้กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแกะนะ นี่นะคะ เป็นแกะชมพูแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อดีมากนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ของมีเข้ามาแล้วนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ35เนาะ แล้วก็แบบต่อมาค่ะ จะเป็นเค้กเรนโบว์นะคะ ข้างบนนะคะ จะเป็นท็อปปิ้งแบบนี้เลยนะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ35บาทค่ะ ชิ้นใหญ่ไซส์จัมโบ้มากเลยนะ ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะ 35ค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นเค้กยูนิคอร์นนะคะ นี่นะ ก็ตัวนี้นะคะ จะมี2สีเลย จะมีเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นสีชมพูเนาะ ประมาณนี้เลยนะ แต่ก็จะดีแบบนี้เลยค่ะ น่ารักมากเลยนะ ส่วนแบบต่อมาค่ะ จะเป็นตัวรถนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ เนื้อตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ นิ่มมากเลยนะ แล้วก็มีความสโลว์ด้วยนะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ35นะคะ ขนาดใหญ่นะตัวนี้ ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็แบบต่อมานะคะ จะเป็นเค้กยูนิคอร์นนะคะ เป็นเค้กยูนิคอร์นแบบนี้เนาะ นี่นะคะ หรือว่าเป็นเค้กไอติมนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละ 35 บาทเหมือนกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นโดนัทยูนิคอร์นตัวนี้คือไซส์ใหญ่มากนะคะ นี่นะ ถ้าเทียบกับราคาชิ้นละ 10 บาทเนาะ จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ สีมันจะไล่ได้สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ ราคาชิ้นละ 35 บาทค่ะ เป็นโดนัทยูนิคอร์นส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นพายราคาชิ้นละ 35 บาทนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ เนื้อจะดีมากเลยนะ ราคาชิ้นละ 35 ค่ะ ส่วนแบบต่อมานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหมีนะ เป็นหมีถือเค้กแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยนะ จะเป็นสีเขียวมิ้นท์แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากเลยนะตัวนี้ ไซส์ใหญ่ด้วยนะ ไซส์ใหญ่มากเลยค่ะ ประมาณนี้เลย ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 40 บาทนะคะ เนื้อมันจะนิ่มนะคะ นิ่มๆแน่นๆนะคะ แล้วก็ slow มากเลยนะตัวนี้ งานดีด้วยนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยแล้วหอมมากๆเลยนะ ตัวนี้จะเป็นแบบกลิ่นหอมขนมปังนะคะ ขนมปังเนยแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 40 บาทค่ะ เป็นหมีแบบนี้นะ แบบต่อมาค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็นขนมปังแอนตี้แอนนะคะ แพ็กเกจมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เนื้อดีมากเลยนะ ราคาชิ้นละ 35เนาะ แล้วก็ชิ้นละ 40 บาทนะคะ มีแพ็กเกจด้วยนะ แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ราคาชิ้นละ 40 นะ แล้วก็มีเป็นปังเมลอนด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีแพ็กเกจเหมือนกันค่ะ ราคาชิ้นละ 40 บาท แบบต่อมาค่ะ เป็นแบบราคาชิ้นละ 45 บาทนะ ตัวนี้จะเป็นมาร์ชเมลโล่เปลี่ยนสีค่ะ นี่นะ ตัวนี้นะคะ สีเดิมมันจะเป็นสีขาวนะ ถ้าโดนความเย็นตัวนี้จะเป็นแบบสีชมพูนะคะ เป็นแบบอมชมพูเลยนะตัวนี้ นี่นะคะ เนื้อดีมากด้วยนะ แล้วก็สีนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสีชมพูแบบนี้เนาะ ถ้าโดนความเย็นอันนี้จะออกเป็นสีม่วงนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ จะออกเป็นสีส้มๆพีชๆนะคะ ตัวนี้ถ้าสีจริงก็คือจะเป็นสีนี้เลย เนื้อดีเหมือนกันค่ะ ราคาชิ้นละ 45 บาทนะ ส่วนตัวเค้กเปลี่ยนสีนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าโดนความเย็นนะคะ ตรงนี้จะเปลี่ยนออกเป็นแบบสีแดงๆนะคะ พีชๆเนาะ เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็สีจริงนะคะ มันจะเป็นสีขาวนะ แล้วก็จะเป็นสีแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ เนื้อจะดีมากเลยนะ มี2สีให้เลือกนะคะ ด้านข้างเนาะ นี่นะคะ ตามนี้เลยค่ะ ส่วนถ้าเปลี่ยนสีมันจะเหมือนกันเลยนะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย ราคาตัวนี้ก็ราคาชิ้นละ 35 ค่ะ เอ้ย ราคาชิ้นละ 45 ค่ะ ก็ของคร่าวๆตัวอย่างนะคะ จะมีตามนี้เลยนะคะ ของทางร้านเนาะ ใครสนใจนะคะ ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ทักแคปมาด้วยนะคะ สอบถามอะไรอย่างนี้เนาะ กติกานะคะ ตามเดิมเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กด follow ใน IG นะคะ คอมเมนต์นะคะ คนละ1คอมเมนต์นะคะ อะไรก็ได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะ เฉพาะคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมชวนเพื่อนนะคะ มาร่วมเล่นกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า